Vocab Variety EP ที่ 28 มาแล้วค่ะ หลายคนนะคะอยากจะถามความคิดเห็นหรือว่า ask for opinion นะคะถามความเห็นแต่ไม่รู้จะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ในบทสนทนานะคะ หลายคนอาจจะเป็นผู้ฟังที่ดี You are a good listener, but you don't know how to ask the questions. แต่ก็ไม่รู้วิธีนะคะว่าจะถามยังไงดี วันนี้ Tutor Mint นะคะ มีรูปแบบหรือว่า pattern ของประโยคที่ใช้ในการถามความคิดเห็นมาฝากกันค่ะสำหรับ pattern แรกเลยนะคะ ที่หลายคนได้ยินกันบ่อยมากคือคำว่า What do you think? What do you think? ตัวอย่างประโยคนะคะ เช่น What do you think of working in group? What do you think of working in group? คุณคิดยังไงกับการทำงานกลุ่มเราก็สามารถเสนอความคิดเห็นได้เลยนะคะ What do you think? หรืออีกประโยคนึงค่ะ What do you think about COVID-19? What do you think about COVID-19? คุณคิดเกี่ยวกับเรื่อง COVID-19 ยังไงดี หรือช่วงโควิดหลายคนอาจจะเรียนออนไลน์ถูกไหมคะ หรือถามความเห็นว่าเฮ้ย ไปเจอเพื่อนที่โรงเรียนแล้วเนี่ย แกเรียนออนไลน์เป็นไงบ้าง What do you think about online studying? What do you think about online studying? นะคะ หรือ How do you feel? นะ คุณรู้สึกยังไง คุณคิดยังไงนั่นเอง How do you feel about this activity? How do you feel about this activity? คิดยังไงกับกิจกรรมแบบนี้นะคะ หรืออีกประโยคนึง What do you stand on this issue? What do you stand on this issue? คุณคิดยังไงกับประเด็นนี้นั่นเอง ก็ฝากไปแล้วกันค่ะ สั้นๆกับการถามความคิดเห็นนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะสำหรับ EP หน้านะคะ อย่าลืมค่ะ English Variety by Tutor Mint นะคะ ช่อง YouTube ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Tutor Mint ด้วยนะคะ รวมถึงช่องทางนะคะ ถ้าใครอยากจะเรียนกับ Tutor Mint ติดต่อมาได้เลยค่ะ English Tutoring by ครูมินนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ